มาถึงแล้วค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มาถึงป่าแล้วค่ะ ป่าเห็ดแล้วค่ะ มาดูด้วยกันนะคะนี่ อันนี้ป่าเห็ดนะที่ยายอิ๊ดเคยมาเก็บค่ะ มาดูต้นสนสวยมากๆ เลยนะคะเนี่ย มาดูค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ยายอิ๊ดเคยมาเก็บเห็ดแถวนี้แหละค่ะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันคงยังไม่ขึ้นหรอก แต่จะมาดูเฉยๆ ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ไปค่ะ แต่ป่าเยอะนะที่เนี่ย หญ้าสูงมากค่ะ หญ้าสูงมากเนี่ย มาดูด้วยกันนะคะ Vil du med? เนี่ย มันจะขึ้นแถวเนี้ยค่ะ ป่า หญ้ามันสูงมากค่ะ ถ้าเจอนี่ยายอิ๊ดจะกรี๊ดเลยนะคะเนี่ย <laughs> มันยังไม่ขึ้นหรอกค่ะ เพราะยายอิ๊ดอยู่แบบว่ามัน เขาเรียกเชียแลนด์ค่ะ มาอยู่ใต้ค่ะ มันก็เลยแบบว่ามันยังแห้งแล้งอยู่ค่ะ มันก็ยังไม่มีเห็ดค่ะตอนเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ยค่ะ เห็ดขึ้นเยอะเลยค่ะ แถวเนี้ย อันนี้ป่าเห็ดนะคะเนี่ย ป่าเห็ดค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยที่เป็นทางขึ้นไปตรงเนี้ยเนี่ยนะ เวลายายอิ๊ดมาเก็บนะ โอ้โห มันขึ้นขาวหมดเลยค่ะเนี่ย สวย เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง มันเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ป่าเนี้ยยายอิ๊ดเคยมาเก็บ ไม่มีค่ะ มาวันนี้มาสำรวจก่อนค่ะ มาสำรวจ ให้มาชมป่าด้วยค่ะ มาชมป่า ว่าป่าเห็ดที่นี่เป็นแบบไหนคะ มันมีอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย ดูด้วยกันค่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ ป่าเห็ด เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปนะ Kan du gå lidt højt op? Kan du det? Vi går lidt længere op. Kan du det? Klarer du?
Ja.
Okay, så går vi bare. Og så kører vi tilbage. Eller går vi tilbage den vej. Eller den anden vej, ikke? Ja. ก็อยู่แถวๆ นี้แหละค่ะ เนี่ย มันจะขึ้นเต็มเลยค่ะแถวเนี้ย เนี่ย ถ้าฝนมันตกก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฝนตกแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าฝนตก ก็ต้องรอเป็น บางทีอาจจะเป็นอาทิตย์ค่ะ อาจจะเป็นอาทิตย์ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ สนุกมากเลยถ้ามันมีเห็ดให้เก็บ บางทีมาก็ไม่มีให้เก็บนะคะ นั่นน่ะ เนี่ยป่าเห็ดที่เมืองนอกค่ะ หรือว่าที่ Danmark อะค่ะเนี่ย เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นป่าอย่างนี้แหละค่ะ ก็นึกว่ามาเดินออกกำลังแล้วกัน <laughs> มาดูป่าเห็ดด้วย แล้วก็มาเดินออกกำลังด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้แหละค่ะเนี่ย บางทียายอิ๊ดก็มาคนเดียวนะคะ <laughs> บางทีก็มาคนเดียว หาเพื่อนมาไม่ได้ก็มาคนเดียวค่ะ เนี่ย มันจะขึ้นอยู่แถวๆ เนี้ยค่ะ เนี่ย อยู่ในแถวๆ เนี้ยค่ะ ให้ดูนะคะ เนี่ย มันจะขึ้นอยู่แถวเนี้ย มันจะขึ้นใต้ต้นสนเนี่ยค่ะ ต้นสนเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ใต้ต้นสนเนี่ยค่ะ เห็ดมันจะขึ้นอยู่ใต้ต้นสนเนี่ย แต่นี้มันยังแห้งอยู่ค่ะ แห้งมาก แห้ง Skal vi gå tilbage? Ja, fordi vi bare går ind og kigge. Ikke noget andet. Vi går den vej her. มาดูค่ะเนี่ย
Jeg kan også bare de.
Bare de hvad? Bare de to? Okay. Ja. Det passer meget godt, det går ud om tager et kvarter, ikke?
Ja.
Ja. นี่แหละค่ะ มาให้ดูป่าเห็ดที่ Danmark นะคะ เนี่ย บางที่นะคะ บางที่เข้าไปนะคะ เข้าไปลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปเจอไอ้หลุมฝังศพค่ะ หลุมฝังศพ ที่เนี่ยเขาจะ ถ้าไปเจอไอ้ก้อนอะไร ไอ้หินใหญ่ๆนะคะ เขาจะวางไว้สามก้อนอะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นคือที่ฝังศพเขาค่ะ บางทีไปเจอค่ะ เข้าไปลึกๆในป่านะคะ แต่ป่านี้ไม่มีค่ะ ป่านี้ไม่มี ยังไม่เห็นเลยนะคะ นี่ยายอิ๊ดมาบ่อยค่ะ แต่ก็ยังไม่เห็นอะไร แต่เวลายายอิ๊ดเข้าป่ายายอิ๊ดก็จะบอกว่า ขอเจ้าที่เจ้าทางเขาก่อนนะคะ <laughs> ยายอิ๊ดก็จะบอกเจ้าที่เจ้าทาง ขอยายอิ๊ดมาหากินหาอยู่นะคะ ขอจะให้มาทักมาทาย ขอจะได้มาทักมาทายยายอิ๊ดเลยนะคะ ก็จะบอกก่อนค่ะ ขอเขาก่อน นั่นแหละ สวยค่ะ สวย เนี่ย สวย ป่าสวยค่ะ แต่ตอนนี้ต้นหญ้ามันสูงมากค่ะ มันก็เลยดูทึบ เดี๋ยวให้ฝนตกแล้วเจ้าของป่าเขาก็จะมาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้า แล้วหญ้ามันก็จะสั้นลงก็เดินง่ายขึ้นค่ะ ตอนนี้มันหญ้ายังสูงอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูสิคะเนี่ยว่าเราเดินกันมา ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ หญ้าค่ะเนี่ย หญ้าเต็มเลยค่ะ ดูสิคะ เนี่ยหญ้าเต็มเลยค่ะเนี่ย เราต้องเดินลุยหญ้าไปนะคะเนี่ย สงสารคนแก่เหมือนกันนะ มากับเพื่อน เพื่อนก็อายุ 70 กว่า <laughs> 74 แกมาเป็นเพื่อนค่ะ เดี๋ยวอีกก็ไม่กล้าเข้ามาคนเดียวหรอกนะ ก็กลัวเหมือนกัน Pas på også, ikke?
Ja.
Det der, jeg tror, du går efter mig.
Ja.
Fordi den der, det har ligesom kanter.
Ja, huller.
Ja, huller, ja. Stille og roligt. เนี่ย มันเป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเดินเข้ามา ที่นี่ไม่มีสัตว์ใหญ่นะ แต่มันมีสัตว์เล็กค่ะ คือเขาเรียก ที่นี่เขาเรียก skovfluer. Skovfluer, ikke? Er ikke det hedder skovfluer?
Hvad?
Det der, de tager blod. Det der små sort der. Hvad hedder den? Ikke skovflue?
Nå, ja, det.
Ja. Det der. มันจะมาเกาะเราค่ะ มันจะมาดูดเลือด ตัวเล็กๆ เหมือนเขาเรียกบ้านที่เมืองไทยเขาเรียกอะไรนะ ตัวเล็กๆอ่ะ เขาเรียกอะไรบ้านที่เมืองไทยอ่ะ เออ ตัวอะไรนะคะ ที่มันขึ้นหมาขึ้นแมวอะค่ะ ที่มันกินเลือดหมาเลือดแมวอะค่ะ เขาเรียกตัวอะไรคะ ยายอิ๊ดจำไม่ได้ ยายอิ๊ดเห็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ย วิ่งจุดๆ ค่ะ เนี่ย Pas på, ikke også, Bo? Her også come op der. Ja. โอ้ ตัวอะไรเนาะ ภาษาไทย หมัดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมัด หมัดเลย ไม่ใช่ เขาเรียกตัวอะไรนะ ที่มันดูดเลือดหมาไงแมวอะค่ะ นี่แหละ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดินกลับกันแล้วค่ะ ก็ขอจบไว้ก่อนนะคลิปนี้ แล้วก็คลิปต่อไปยายอิ๊ดจะพาไปตรงไหนก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายอิ๊ดด้วยนะคะ กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ